ผมไม่มีดาบผมอยากจะฆ่าวัว แล้ว ดูในช่องนี้ตัวนี้หน่อยเฮ้ย มาได้ไงอ่ะโอ้ดาบแรงด้วยไหน วัวจ๋ามาหน่อยจ้า นี่วัว โอ้ นี่มัน ดาบร้อยขึ้น มันคือดาบอีหยัง ทำไมดาบมันแรงจังวะโอเค และก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันในเรื่องก็สักแล แฟนร้านเกมมาทีวีครั้งหน้าก้าวันนี้ผมจะมา รีวิวแอป อะไรนะ เอ้ยไม่ใช่ Too Many Item นะก็ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะเพราะเป็นหวัดนี่ ก็ โอเคมาดูเลย นี่ครับ ก็อุ๊ยมีอะไรนะอ๋อไอ้นี่จำได้ นี่เหรอวะไม่รู้นะอ๋อรอยแตกนะ นี่ไงไอ้ไข่ที่ลึกลับไข่สปาวครับ นี่ไง ไข่ลึกลับครับ นี่ครับไข่ที่ลึกลับที่สุดนะ เนี่ยที่มันฟ้าผ่าได้ครับ นะ ต้องออกเกมอ่ะต้องออกแมปแล้วเข้าแมปใหม่ถึงจะมีเนาะ แต่ไม่ดีกว่า ผมขอว่าไม่เลย โอเคมาดูต่อเลยครับ เรามารีวิวอุ๊ย รีมูฟนะ นี่ครับ กล้าดูแบบนี่ ชมดูนะ ดูให้ดีครับท่านชม มันมีอะไรครับเนี่ย มันมีบอกตรงนี้ด้วยเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมชี้ดูเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม ใกล้ๆหัวใจอ่ะมันบอกด้วยเนี่ย มันบอกด้วยนะ ปึ๊บอ้าวไม่พังเว้ยโอเคนะมาต่อไปเลยครับต่อไปก็เป็นโหมด นี้นี่จริงนะ อันนี้ก็ ไปโลกนั้นเนาะ โลกอะไรอะ อะไรนะที่มันอะไรวะ โลกเนเธอร์นะโอเคไป ต่อไปกันเลยนะก็ ไฟก็คือบินในโหมดแบบเอาชีวิตรอดนี่ ตกมาก็เจ็บแรงมาก เอเฟอร์รี่วากินฟลายใช่ไหม นะไม่ใช่นะโอเคไปอันนี้ก็ ทะลุครับเนี่ย แบบแต่เราก็จะอันนั้นด้วยเจ็บนะ แต่อย่าทะลุมากนะโอเคเดี๋ยวเอาแอปเปิลทองไปกินสักหน่อย นะ
เปิด
เสียน โอเค
เปิดไม่เปิด
กิน อาจจะได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยนะโอเคไปต่อกัน ต่อไปก็อ๋อนี้คิวก็คือตัวเรา ต่อไปก็อะไรเนี่ย เฮ้ย ก็อันนี้ฮิวอ๋อ
สะพานพโยธินนะสะพาน
ฮิวอ๋อนะครับ
ข้ามไปห้วยขวางอะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูมันฮิวได้ครับ แค่นี้ไม่พอเว้ย ตกมา ตกเลยทำไมไม่ตกวะ ตก โอเคครับ คอยดูครับ คอยดู เฮลปึ๊บ เห็นไหม แค่นี้ครับ ส่วนเซต อ๋อ set level คืออะไรอะ คืออะไรวะ คือเราจะไม่ตายง่ายอ่ะ ไหนลองดูดิ นะ ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อะไรวะ เอ้า ไม่ใช่นี่วะ เออ ไป อันนี้ก็คือ teleport นะ เราเซตไว้ตรงนี้ครับ อ้าว ตกโลกตาย นะ นี่เราขอเซต เอาไม่ใช่อันนี้ เซตไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ คือเราเดินไปขุดเหมืองใช่ไหมอันนี้ขุดเหมือง เนี่ยเราขุดเหมืองเสร็จ เอาเราจำบ้านไม่ได้อ่ะ ก็ teleport ครับ ปึ๊บ กลับบ้านแล้ว นะ โอเคมา ต่อไปนะครับ ต่อไปก็ game speed คือเราจะวิ่งเร็วใช่ไหม เครื่องไม่ lag เลย เนี่ยไม่สงสารเครื่องเลย เครื่องกูนี่แบบไม่สงสารเลยนี่ โอเค 3 player ก็คืออันนั้นเหรอ คืออะไร คือเราเรียน นี่กัน ดู ถ้าเรา speed หมดอะ game speed ไปแล้ว เป็นไง โอ้แรงเว้ย ตอนกูดีนะ โอ้โห คุณแรงมาก โอ้โห แรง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  แล้วเราปรับเป็นโหมดหนึ่งจะเป็นไง หนึ่งเลย แล้วมันก็เป็นไปได้ ที่มันจะเป็นแบบนี้ โอ้มึนสุดๆอ่ะ เอาสองก็ได้ นี่ครับ ลอยได้ นี่ งอเป็นเนี่ย เรียบลอยได้ งอ แล้วดูตอนขุด นี่เป็นไงขุดช้าแต่มันได้เร็ว ไป โอเค 3 3 โอเคป่ะ ต่อไปก็ทำเวลา เฮ้ย เวลามืดแล้วด้วย เช้าดิ ไม่เช้าอะ ไม่รู้แหละ ทำไมไม่เช้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้เราเป็นโหมดอันนี้ก่อน โอเค มาโดนตัวเลย stop time อ๋อ ก็คือปิดเวลานั้น โอเคครับ เป็นวันนี้ก่อน โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย Don't take block อะไรวะ อะไร ทำไมเร็วจังวะเออทำไมเดินเร็วจัง ผมก็เป็นธรรมดาแล้วเนี่ย ไม่เดินเร็วอะ เป็น The Flash แล้วคราวนี้ โอ้โหย เอออยากงงอะอ๋อไอ้นี่เหลือสอง เออ <coughs> ใช่ไหมเฮ้ยนี่เหลือสองนี่จะได้แบบเดินธรรมดา โอเค ต่อไปอะไรเนี่ย คืออะไรวะ อะไร อ๋อ คือนี่ มึงอ่ะโคตรเทพเลยดูดูดู เนี่ย มันจะมีแบบรอยอะไรเด้อ ดูโคตรเทพ นี่ นี่นี่นี่งอ มันเป็นข้าพเจ้าอะไรแบบเนี้ยเธอต้องทำกรรมกูถ้ามึงไม่ทำมึงขุดข้ามตายแน่อะไรแบบเนี้ยเออ ต่อไปก็ยา นะ นี่แอดมา ยาสปีด นี่เท่านี้ แล้วก็ได้แล้ว แรงมาก นะ โหวิ่งเร็วมาก โห นะไม่พอไม่พอนี่ ตรงนี้ด้วยมันจะเป็นยังไงวะ โคตรเร็วซอมบี้ไล่ตามมาเว้ยซอมบี้ไล่ตามมาเว้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนหนีหนีหนี หนีกูหนีหนีกูหนีไปแล้ว โอ้โห The Flash จริงๆนะ มาต่อไปกันเลยครับ เนี่ย ต่อไป remove ad โอเค อันนี้ไงอ๋อเลเวลเราใช่ไหม โอเคจริงด้วยครับ เลเวลเราโอเคแล้วก็ฝนตก ถ้าสุดมันจะเป็นเนี่ย ฝนตกแล้วมีฟ้าผ่าใช่ไหม น่าจะใจอุ้ยตกใจเลยเมื่อกี้ พอเลิกฝนตกเลยกูกลัว นี่อะไรเนี่ยอ๋อไปแล้วแล้วเอ้ยเอายัง อะไรวะอ๋อเอาแล้ว อะไร คลิปอะไรน่ะ คืออะไรวะ อะไรวะ เอา คืออะไร เฮ้ย อ๋อไม่รู้ครับไม่รู้ก็ไม่ต้องรู้จ้ะ อันนี้ก็คือนะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ นี่อะไข่ ฟักไก่ออกมาดิ ฟักจริงได้เลยฟักได้ด้วยนะโอ้โหโคตรเทพเลย ต่อไป เอาอะไรดี เอา โอ้ยนะ ทีพี่เออขอโทษ
ของลูกมัน
ขอโทษขอโทษ โอ้ย
อะไรฟิว
นี่นี่นี่ นี่มันเนี่ยนี่มันเนี่ย
จะล้างทำไม
เนี่ยแง่แง่ ปุ้งปุ้งนี่มึงปุ้งนี่มึง
ไม่
ปุ้งนี่มึงพอเลิกเลิกเลิกโอเคนะไปดูต่อเลย
อัปเดตแล้วเมื่อวานมันก็อัปเดตแล้วไงอีก
อันนี้ไฟอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เรา
เออคืออะไรเฮ้ยเอาดิ ผมขอข้ามนะครับ เอ็กซเรย์เกมก็คือเอ็กซเรย์ ว่าหาเพชรใช่ไหมหาพวกเนี้ยนี่ทิ้งด้วย ดูมีเพชรด้วยผมเห็นเพชรอยู่เมื่อกี้ โอเค ไปเลิกเอ็กซ์ไซส์ โอเค อันนี้คืออะไรอ๋อ นี่ครับได้ นะใครอยากดูอะไรนะ เครื่องผมก็ดูตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยนะ ลาวานะ ลาวานะเครื่องผม โอเคนะก็เครื่องผมไม่แหลกหรอกครับ นะเป็นเวอร์ชันใหม่ นี่โอเคเป็นแมงมุมตามมาเห็นอยู่ แล้วโอเค ใครชอบอย่าลืมแชร์กับ subscribe สวัสดีครับบ๊ายบายโอเคครับบ๊ายบายเพื่อนฝูง มาเจอกันโว้ยยอดมา